ให้กับญาติพี่น้องเขา ของพวกเรานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพ่อแม่อาตมาเนี่ยขอเอ่ยนามท่านคุณพ่อคุณคุณคุณพ่อชื่อคุณพ่อปราโมท ศรีอุทัยนะแล้วคุณแม่ชื่อคุณแม่สุจิตนะแล้วก็ญาติพี่น้องของเราที่เราได้จากเราไปแล้วนะ ก็ฝากพวกเรานึกถึงนะโดยเฉพาะนะโยมญาติพี่น้องอาตมาที่มานะก็เป็นการทำบุญให้ท่านด้วยนะโดยการสวดปฏิจจสมุปบาทพวกเราสวดใครสวดได้สวดพร้อมกันเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิทะภิกขเว
อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น มัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง สังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตะเววะอเสสวิราคะนิโรธา นิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา นิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส ปายาสานิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ อุปายาสทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหติติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ
ต่อไปเชิญทุกท่านนะ ปฏิบัติธรรมหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ ที่ตามแบบพระเจ้าตรัสก็คือเจริญอานาปานสติสมาธินะด้วยความสงบนะ เป็นบทสรุปของการปฏิบัติธรรมทั้งหมดทั้งปวงของพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้นะ ก็คือการปฏิบัติที่จิตที่จิตใจทำจิตให้สงบ นี่แหละจะเป็นอานิสงส์ผลบุญอย่างยิ่งให้กับพวกเรานะ แล้วเราสามารถจะอุทิศแผ่เมตตานะไปให้กับญาติพี่น้องเราที่ได้ล่วงลับไปแล้วได้ด้วยนะ อยู่เจริญอานาปานสติด้วยความสงบอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกไปพร้อมกัน